สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่ เลสเตอร์โผล่เต็งได้ตัวทาคอฟสกี้ ล่าสุดนะครับเลสเตอร์เนี่ยโผล่เป็นตัวเต็งที่จะได้เจมส์ทาคอฟสกี้กองหลังของเบอร์ลี่เข้ามาร่วมทีมหลังจากที่อยู่กับต้นสังกัดปัจจุบันนานถึงหกซีซั่นโดยก่อนหน้านี้นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดคือตัวเต็งในกองหลังเลือดผู้ดีไปเสริมความแข็งแกร่งซึ่งนักเตะรายนี้มีข่าวในการย้ายทีมตั้งแต่หน้าหนาวที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีนะครับล่าสุดสกายเบ็ดได้มีการเปลี่ยนแปลงราคาแล้วก็เลสเตอร์นั้นเป็นทีมเต็งหนึ่งในขณะที่อันดับรองลงมานะครับกลายเป็นเวสต์แฮมแล้วก็สเปอร์สำหรับผู้เล่นวัย แปด ปีรายนี้ได้ลงไปในซีซั่นปี สองพันยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยลงไปแล้วทั้งหมด สามสิบเก้า นัดด้วยกัน สำหรับข่าวต่อมา เลสเตอร์มองอิฟบิสุมา เป็นทางเลือกหาก Wilfred Ndidi ตัดสินใจย้ายทีมในหน้าร้อนนี้ แต่ว่าที่ผ่านมานะครับมีรายงานอย่างหนาหูว่าจิ้งจอกสีน้ำเงินกำลังได้ตัวของบูบาการิซูมาเร่กองกลางของริวในราคาประมาณ ยี่สิบห้า ล้านยูโร แต่สื่อของฝรั่งเศสนะครับมีการระบุว่าแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้นะครับไม่ได้เข้าไปเป็นตัวแทนของเอ็นดีดี ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแข้งทีมชาติไนจีเรียนะครับมีข่าวในการย้ายออกจาก King World Stadium ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ กระนั้นนะครับฟาบริสโฮกินนะครับอดีตผู้สื่อข่าวเทเลฟุตเปิดเผยว่าซูมาเร่ไม่ใช่ตัวแทนของเอ็นดีดีเพราะเลสเตอร์นั้นมองไปที่บิสซูมาของไบรตันในฐานะตัวแทนกองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีสำหรับกรณีของบิสซูมาเชื่อว่าไบรตันนั้นนะครับต้องการค่าตัวของเขาประมาณ สามสิบห้า ล้านยูโร ซึ่งนักเตะนะครับก็เคยมีข่าวไม่ว่าจะเป็นกับลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอล ทั้งนี้ในรายงานยังทิ้งท้ายว่าบิสซูมาเนี่ยเป็นตัวเลือกอันดับที่สอง ที่ทีมงานของเลสเตอร์นั้นมองไว้ในกรณีที่ต้องเสียเอ็นดีออกไปโดยตัวเลือกแรกนะครับที่ทีมงานจิ้งจอกสยามชอบมากที่สุดคือคริสโตฟอร์เอ็นกุนกูของไลซิกแต่นักเตะอยากเล่นบนในเวทีแชมเปี้ยนลีกมากกว่า สำหรับข่าวต่อมา แข้งตัวแทนระยะยาวของวาร์ดี้กลายเป็นเป้าหมายอันดับที่หนึ่งของเลสเตอร์ กองหน้าชาวแซมเบียวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับทำประตูได้ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ประตูจาก สามสิบหก นัดให้กับเรดบูลซัลซ์บวร์กเมื่อฤดูกาลที่แล้วนอกจากนี้นะครับฟอร์มยังเข้าตาเชลซีและก็ลิเวอร์พูลอีกด้วยด้านของเลสเตอร์เนี่ยกำลังพิจารณานะครับกองหน้าดาวรุ่งอีกรายหนึ่งที่มีความตื่นเต้นสุดๆในยุโรปตามรายงานในขณะนี้ซึ่งเรนโนเจอร์นะครับกำลังมองหาตัวแทนระยะยาวของวาร์ดี้กองหน้าที่มีความว่องไว แล้วก็เดอะมิลเลอร์นะครับก็มีการอ้างว่าเลสเตอร์นั้นเชื่อว่าแพสันดาก้านะครับกองหน้าของเรดบูลซัลซ์บวร์กเนี่ยเหมาะสมที่สุดในช่วงเวลานี้ แข้งวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้นะครับสามารถสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจที่ผ่านมาโดยเลสเตอร์นั้นเจ้าของถ้วยแชมป์เอครับซึ่งเข้าใจดีว่าสโมสรใกล้เซ็นสัญญากับกองหน้าเซลติกอย่างออชอนเอดูอาร์เช่นเดียวกัน ดาก้ายิงไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบเก้า ประตูกับ สามสิบหก เกมให้กับเรดบูลซัลซ์บวร์กเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และก็รายงานนะครับที่ระบุไว้ว่าอาจจะมีการตั้งค่าตัวนะครับของนักเตะรายนี้เอาไว้ที่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์เท่านั้น ใต้ราคาดังกล่าวนะครับซึ่งสามารถสร้างความดึงดูดใจด้วยเหตุผลหลายประการรวมถึงศักยภาพของผู้เล่นที่ขายต่อได้อย่างมหาศาลในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ซึ่งเป็นสิ่งที่เลสเตอร์นะครับชื่นชอบมากนะครับในอดีตเมื่อเคยที่จะขายแข้งดังอย่าง Harry Maguire Riyad Mahrez แล้วก็ N'Golo Kante ที่สามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาลจากการลงทุนครั้งแรก นอกจากนี้นะครับยังมีเชลซีและก็ลิเวอร์พูลนะครับกำลังให้ความสนใจในตัวของนักเตะชาวแซมเบียรายนี้เช่นกันซึ่งดาก้านะครับพร้อมที่จะย้าย ลีกอังกฤษแต่ Leicester City นะครับสามารถเสนอเส้นทางสู่ทีมชุดใหญ่ได้อย่างรวดเร็วโดยโรเจอร์เองนะครับรู้ดีว่าวาร์ดี้ในวัย สามสิบ ปีนะครับเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับแม้ว่าอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษรายนี้ยังยิงไปได้ สิบเจ็ด ประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็กำลังแสดงสัญญาณการชะลอตัวลงเล็กน้อยส่วน Kelechi Iheanacho นะครับเมื่อมีฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าดีมากๆนะฮะสำหรับเจ้าตัว โดยสามารถสังหารประตูให้กับเลสเตอร์เมื่อฤดูกาลที่แล้วได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งเขาทำไปทั้งหมด สิบเก้า ประตูแต่โรเจอร์นั้นนะครับยังคงต้องการหาใครสักคนเข้ามาทดแทนวาร์ดี้หลังจากประกาศแขวนสตาร์ทแล้วก็สโมสรมีความเชื่อว่าดาก้าอาจจะเป็นคนคนนั้นในระยะยาวอีกด้วย สำหรับข่าวต่อมา เลสเตอร์พร้อมเปิดประตูรับสตาร์ดังบาร์ซ่าที่กำลังเตรียมย้ายกลับสู่ Premier League เลสเตอร์อาร์เซนอลและท็อตแนมสเปอร์นะครับได้ให้ความสนใจกับอดีตสตาร์ดังของลิเวอร์พูลที่เคยเล่นให้กับเบรนแดน ร็อดเจอร์ที่แอนฟิลด์อย่างฟิลิเป้คูตินโญ่ที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับเลสเตอร์อีกครั้งหนึ่งตามรายงานของสื่อในสเปนนะครับโดยแข้งทีมชาติบราซิลรายนี้นะครับมีข่าวลือกับทั้งเลสเตอร์อาร์เซนอลท็อตแนมสเปอร์นะครับเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแต่จบลงในด้วยการอยู่ที่คัมป์นูต่อไป เพลย์เมเกอร์วัยแปดปีรายนี้นะครับเคยเล่นภายใต้ผู้จัดการทีมของเลสเตอร์อย่างเบรนแดน ร็อดเจอร์ที่ลิเวอร์พูลนะครับซึ่งขายให้กับบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวมหาศาลสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านปอนด์ในเดือนมกราคมในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา การย้ายไปค้าแข้งที่สเปนนะครับของเขาเนี่ยยังไม่เป็นไปตามแผนทำให้คูตินโญ่ถูกบาร์เซโลนาปล่อยให้กับบาเยิร์นมิวนิกยืมตัวไปใช้งานเมื่อฤดูกาลที่แล้วและสามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมีส่วนสำคัญในการช่วยให้เสือใต้นะครับสามารถคว้า สาม แชมป์ไม่ว่าจะเป็นเรดิก้า ดี เอฟ บี โพคานและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อย่างไรก็ตามนะครับบาเยิร์นมิวนิกปฏิเสธที่จ่ายเงิน หนึ่งร้อยสี่ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวคูตินโญ่ไปร่วมทีมแบบถาวร ต่อมานะครับเขาได้ถูกกลับมาสู่ชายคาที่คัมป์นูภายใต้เจ้านายคนใหม่อย่างโรนัลด์คูมันแต่ไม่ได้เล่นในปีนี้อันเนื่องจากว่า อาการบาดเจ็บของเขาที่หัวเข่าซึ่งจำเป็นจะต้องรับการผ่าตัด แล้วก็มีรายงานว่าบาร์ซ่านะครับสามารถขายเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโร แล้วก็การย้ายกลับไปที่อังกฤษคราวนี้ดูเหมือนว่าจะมีความเป็นไปได้อย่างมากสำหรับเขา โดยสื่อสเปนนะครับล่าสุดมีการรายงานว่านี่คือสิ่งที่ฟิลิเป้คูตินโญ่ต้องคิด ซึ่งอนาคตของเขานะครับจะกลับมาในอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง เอเย่นต์ของเขานะครับได้มีการเจรจาในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมากับทุกทีมใน Premier League ที่มีศักยภาพและสามารถคว้าตัวของเขาไปร่วมทัพได้ ทั้งย้ายทีมแบบยืมตัว หรือแบบยืมตัวพร้อมการขายขาด รายงานอ้างว่าทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนซิตี้เชลซีนะครับได้ปฏิเสธในการคว้าตัวคูตินโญ่ไปร่วมทัพ แต่ก็มีสโมสรอื่นๆนะครับพร้อมเปิดประตูไว้เพื่อต้อนรับเขาไปเสริมความแข็งแกร่งด้วยเช่นเดียวกัน โดยสเปอร์และก็เลสเตอร์นะครับเป็นสองทีมที่เปิดประตูต้อนรับคูตินโญ่ไปร่วมทีม ซึ่งทั้งคู่เนี่ยผ่านการเข้ารอบยูโรปาลีก และรู้ดีว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยพวกเขาคืออะไร พวกเขาสามารถคว้าตัวคูตินโญ่ได้หรือไม่ เมื่อตลาดการซื้อขายนักเตะเริ่มต้นขึ้น นั่นเป็นช่วงเวลาที่พวกเขามีการกำหนดอนาคตของเขา โดยเขามีสามสโมสรให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอล เลสเตอร์ สเปอร์ ซึ่งเคียร์คูรับเซียนะครับ เอเย่นต์ส่วนตัวของคูตินโญ่ได้กล่าวว่าเรากำลังมองหาโอกาสที่เกิดขึ้นใน Premier League ซึ่งเขาเคยประสบความสำเร็จมาแล้ว แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งว่าจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรสำหรับการโอนหนึ่งฤดูกาล ในขณะที่เงินเดือนของคูตินโญ่รายงานว่าอยู่ประมาณ สิบ ล้านยูโร หรือราว แปดจุดห้า ล้านปอนด์ รายงานสรุปว่าคูตินโญ่นั้นต้องเผชิญกับการลดเงินเดือน ซึ่งเป็นการเจรจาที่ไม่ง่ายเลยที่จะคาดการณ์ล่วงหน้า โรเจอร์ถูกถามเกี่ยวกับคูตินโญ่เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว เมื่อราคาของเขาเนี่ยดูสูงขึ้น ผมเห็นการเก็งกำไรมากมายเกี่ยวกับคูตินโญ่อายุน้อยนะครับ นายใหญ่เลสเตอร์กล่าว คูตินโญ่เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม มีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม แต่เขาจะเป็นคนที่อยู่เหนือราคาของเรา ไม่ว่าการพัฒนาล่าสุดจะเปลี่ยนแปลงไปของโรเจอร์หรือไม่ และก็ยังคงจับตามองความคิดของสโมสรต่อไปนะครับ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ